บทกลอนคำประพันธ์สอนใจ พ่อแม่รังแกฉันโดยพระยาอุปกิตศิลปสาร เป็นบทกลอนหนึ่งจากในหนังสือ คำประพันธ์บางเรื่อง โดยมีเนื้อหาเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกโดยตามใจลูกทุกอย่าง เป็นกลอนที่ยังใช้ได้ดีในปัจจุบัน เพื่อเตือนใจพ่อแม่บางคนที่เลี้ยงลูกโดยตามใจจนเกินไป พ่อแม่รังแกฉันโดยพระยาอุปกิตศิลปสาร มีสินแสแก่เฒ่าได้เล่าไข ถึงเรื่องงิ้วว่าเล่นกันเช่นไร มีข้อใหญ่นั้นก็เป็นเช่นละคร แต่ข้อหนึ่งแกเล่าเขาประสงค์ มุ่งจำนงในข้างเป็นทางสอน ชี้ทางธรรม มารยาทแก่ราษฎร เหมือนละครสุภาษิตไม่ผิดกัน เราบวชนาคโกนจุกในยุคก่อน มีกล่าวกลอนเพราะพริ้ง ทำมิ่งขวัญ การขันหมากยุคเก่าท่านเล่ากัน มีสวดฉันเรียกว่าสวดพระมาลัย เขาก็คือท่านหวังจะสั่งสอน แต่ผันผ่อนตามนิยมสมสมัย มีเฮฮาพาสนุกเครื่องปลุกใจ สมกับได้มีงานการมงคล ในหมู่บ้านย่านกลางเมื่อปางก่อน มีโรงสอนธรรมทานการกุศล เพื่อเป็นเครื่องเรืองปัญญาประชาชน ในตำบลอัตคัดไกลวัดวา เรียกศาลาโรงธรรมประจำบ้าน เหมือนสถานที่ฝึกทางศึกษา บางคราวมีการกุศลปนเฮฮา เพื่อให้พาเพลิดเพลินเจริญใจ ฝ่ายจีนเขาได้มีอย่างที่ว่า เอางิ้วมาฝึกหัดดัดนิสัย ย่อมดูดดื่มซึมซาบปราบปลื้มใจ เหมือนอย่างได้รู้เห็นที่เป็นจริง งิ้วเรื่องหนึ่งแกเล่า ครั้งเยาว์อยู่ ได้ไปดูจำไว้ได้ทุกสิ่ง เกาะในจิตติดแน่นแม้นกับปลิง เลยเป็นสิ่งสอนใจจนใหญ่มา ตามเรื่องนั้นว่ามีเศรษฐีหนึ่ง เป็นคนซึ่งสูงชาติวาสนา มีทรัพย์สินเหลือล้นพ้นคณา มีบ้านช่องแน่นหนาด้วยค่าไทย ท่านเศรษฐีมีบุตรสุดที่รัก แกฟูมฟักใฝ่จิตพิสมัย บุตรคนเดียวแสนจะห่วงดังดวงใจ หวังจะให้สืบวงดำรงไป มีโรงเรียนไกลบ้านอาจารย์สอน กลัวลูกอ่อนลำบากไม่พรากได้ อุตส่าห์จ้างครูบามาแต่ไกล ให้สอนในบ้านตนสู้ปรนปรือ ฝ่ายลูกเรียนผู้เดียวให้เปลี่ยวจิต มักเบือนบิดเบื่อชังเรื่องหนังสือ อยากได้เพื่อนพูดจาและหารือ พ่อก็อืออตามด้วยความรัก เกณฑ์พวกเด็กในบ้านให้อ่านด้วย ก็เพื่อช่วยชวนใจให้สมัคร ครั้นมีเพื่อนเรียนล้อมอยู่พร้อมพรัก กลับชวนชักเล่นกันไม่หมั่นเรียน ครูก็ดีจี้ชัยมิได้หยุด แกเห็นสุดเอาใจจึงได้เคี่ยน หวังให้กลัวอาญาตั้งหน้าเพียร แต่กลับเพี้ยนผิดคาดถึงขาดกัน คือบุตรท่านเศรษฐีหนีไปหา ฟ้องพ่อว่าครูนี้แกตีฉัน ปลอบให้เรียนก็ไม่ไปจนใจครัน ต้องเป็นอันเลิกกับครูที่อยู่มา อุตส่าห์จ้างครูใหม่ตามใจลูก แต่ไม่ถูกใจบุตรสุดจะหา ครูคนนั้นฉันเข็ดไม่เมตตา คนนี้ว่าจู้จี้พิรีพิไร แต่เปลี่ยนครูอยู่ชะนี้ไม่มีเหมาะ มักทะเลาะเลิกเรียนต้องเปลี่ยนใหม่ พวกครูครูเข็ดกลัวกันทั่วไป ถึงจะให้เงินมากไม่อยากเอา บิดาผู้รักบุตรสุดจะกลุ้ม ลูกเป็นหนุ่มใหญ่โตยังโง่เง่า เที่ยวจ้างครูอยู่ห่างต่างลำเนา จ้างเท่าไรให้เท่านั้นไม่พรั่นกลัว แต่ก็ไม่ยืดไปเท่าไหร่นัก ประเดี๋ยวชักเหหันต้องสั่นหัว เผอิญมาปะครูที่รู้ตัว แกหวังชั่วข้าสอนสู้ผ่อนตาม ศิษย์จะรู้เท่าไหร่ไม่ธุระ ชื่อเสียงจะเสียไปก็ไม่ขาม ศิษย์ผู้ใดตั้งหน้าพยายาม สอนให้ตามแต่รักสมัครเรียน ครูคนนี้ถูกใจอยู่ได้ยืด ถึงจะจืดจางการเรื่องอ่านเขียน ก็ถูกจิตศิษย์ตนย่อมวนเวียน อยู่จำเนียนโตใหญ่ไร้วิชา ฝ่ายพ่อแม่รักบุตรสุดจะรัก บุตรสมัครทางไหนมิได้ว่า ใช้เงินทองก่อกรรมไม่นำพา อยู่ไม่ช้าแกก็ตายทำลายชน ทรัพย์สมบัติมรดกตกแก่ลูก ไม่ต้องปลูเปลืองแรงแสวงผล มีเพื่อนมาหาฮือนับถือตน เฝ้าแต่ขนทรัพย์จ่ายสบายจริง เอาอะไรได้ทุกอย่างช่างสะดวก จะหยิบหมวกหมวกรี่เหมือนผีสิง ทุกอย่างรู้เอาใจไม่ประวิง ดูเหมือนชิงกันมาคราต้องการ ไม่ช้านักทรัพย์ลดหมดสะดวก จะหยิบหมวกหมวกกระเดียดข้างเกียจคร้าน ถ้าเผลอหน่อยคอยหนีตรีตราน วิ่งเข้าร้านโรงจำนำไม่อำลา เพื่อนทั้งมวลล้วนหายเหมือนตายจาก ที่มีมากคือสหายพวกนายหน้า บ้านของท่านขายเท่าไหร่ให้ราคา ผมช่วยค้าขายให้ด้วยไมตรี เพื่อนสนุกพลุกพล่านขายบ้านช่อง พอเงินทองหมดเรียบก็เงียบจี ต่อนนี้ไปใครเยือนคือเพื่อนดี ไม่เช่นนี้เพื่อนโรโง่ระยำ บุตรเศรษฐีเป็นมาถึงครานี้ ไม่เห็นมีมิตรสหายมากรายกล้า ผิวผู้ดีมีกระดากพระอากพระอำ จะคิดทำการอะไรก็ไม่เป็น ต้องตรำตรากจากย่านถิ่นบ้านเก่า ขอทานเขาเลี้ยงตนด้วยข้นเข็น พักสถานศาลเจ้าทุกเช้าเย็น ค่อยคิดเห็นโทษตัวที่ชั่วมา คิดถึงเรื่องเก่าแก่พ่อแม่รัก สู้ฟูมฟักใฝ่ฝึกให้ศึกษา ตามใจลูกเหลือล้นคารณา ทุกสิ่งสารพัดไม่ขัดใจ คิดถึงครูผู้สอนแต่ก่อนเก่า บางคนเฝ้าฝึกฝนพ้นวิสัย บางคนเฝ้าจู้จี้พิริพิไร ไม่ถูกใจฟ้องพ่อก็อออือ จนเหลวไหลได้เข็นถึงเช่นนี้ พ่อแม่ที่รักลูกทำถูกหรือ สิ่งใดพาเสียคนกลับปรนปรือ ร้องไห้ฮือบ่นว่าเหมือนบ้าบอ วันหนึ่งไปถึงถิ่นบ้านสินแส ก็เดินแร่เข้าไปหาตรงหน้าหมอ ร้องขอทานทันทีไม่รีรอ ฝ่ายท่านหมอมองหน้าไม่ว่าไร ลงท้ายแกกรอกหน้าหาว่าหลอก เฮ้ยเจ้าวอก เอ็งอย่ามาถลาย หลอกดูลูกสาวข้าหรือว่าไร หรือเข้าใจว่ากูไม่รู้ที ข้าหมอดูรู้จักลักษณะ อย่างมึงน่ะบอกเพศเป็นเศรษฐี รูปรักพักเจ้าเผ่าผู้ดี ทำเช่นนี้ตั้งใจอย่างไรกัน ลูกเศรษฐีฟังว่าน้ำตาหลั่ง ตอบเสียงดังพ่อแม่รังแกฉัน ร้องไห้โฮซบหน้าพรางจาบัน คนบ้านนั้นต่างพากันมาดู ท่านเจ้าข้าพ่อแม่รังแกฉัน เขาใฝ่ฝันฟูมฟักฉันอักขู ฉันทำผิดคิดระยำกลับค้ำชู จะว่าผู้รักลูกถูกหรือไร ท่านทายฉันนั้นถูกลูกเศรษฐี ผู้กรีเลวกว่าบรรดาไพร่ ซึ่งยังรู้กอบการงานใดๆ เลี้ยงชีพได้เพียงพอไม่ขอทาน โอ้ยยิ่งเล่ายิ่งช้ำระกำเหลือ โปรดจุนเจือเถอะท่านหมอขอข้าวสาร เหมือนช่วยชีพข้าเจ้าให้เนานาน จักเป็นการบุญล้นมีผลงาม ฝ่ายท่านหมอฟังเล่าสิ้นเขาเงื่อน แกจึงเอื้อนโอดมีวจีถาม ข้าฟังเจ้าเล่าไปก็ได้ความ จึงเห็นตามพ่อแม่รังแกตรง เข็ดหรือไม่ใครรังแก อย่างแม่พ่อ หรือว่าพอทนดอกบอกประสงค์ โอ้ยหนเดียวชีวิตแทบปลิดปรง ถ้าซ้ำสองต้องลงอวีจี อย่ารังแก อีกเลยลูกเคยเข็ด ขอจงเมตตาเถิดประเสริฐศรี ท่านหมอฟังยิ้มเยื่อนเอื้อนวจี เจ้าว่าดีสมจริงทุกสิ่งอัน ข้าไม่อยากรังแกเช่นแม่พ่อ ที่เจ้าขอข้าไม่อ่อนตามผ่อนผัน แม้นเจ้าขอสิ่งใด ข้าให้ปัน ก็เป็นอันข้าทำซ้ำรังแก เจ้าจะตกอเวจีไม่ดีหรอก เจ้าจะออกปากพ้ออย่างพ่อแม่ ลูกเศรษฐีตกตะลึงทะลึ่งแล โอ้ยผมแย่ถูกล่อลงบ่อตรม เมื่อไม่ให้ใครจะว่าเจ้าข้าเอ๋ย นี่กับเย้ยยกคำทิ่มตำผม จะไล่ไป ก็ไม่ไล่ให้ระทม ว่าแล้วสมสารกลับด้วยคับใจ หมอขยับจับบ่าช้าสิเจ้า คำที่เล่าบอกข้าหน้าเลื่อมใส พ่อแม่รักลูกผิดชนิดไร เขาก็ได้ทุกถมจนล้มตาย เวลานั้น ตัวเจ้ายังเยาว์อยู่ จึงไม่รู้ยั้งตนจนชิบหาย เดี๋ยวนี้เจ้ารู้สึกสำนึกกาย จงขวนขวายฝึกหัดดัดสันดาน ข้าจะเป็นพ่อแม่ช่วยแก้ให้ ต้องตามใจแต่ข้าจะว่าขาน ถ้ายอมตามข้าว่าไม่ช้านาน จักไม่ต้องขอทานเขาต่อไป ลงท้ายลูกเศรษฐียินดีรับ ไปอยู่กับสินแสแก้นิสัย ไม่ว่ามีกิจการสถานใด แกใช้ให้ทำสิ้นจนชินการ แกปราณีจี้ชัยด้วยใจรัก จนรู้จักค้าขายหลายสถาน อยู่กับหมอต่อมาไม่ช้านาน ก็พ้นการทุรพลเป็นคนแคลน ชาวเราเอ๋ยพ่อแม่มุ่งแต่รัก สู้ฟูมฟักในบุตรนั้นสุดแสน แต่ความรักมักเดินจนเกินแกน เลยเข้าแดนทุกถมระทมกาย ดังเศรษฐีรักบุตรสุดสวาท บุตรอุบาทมิได้รักสมัครหมาย เอาแต่ใจใฝ่ตามความสบาย พ่อแม่ตายก็เพราะตรมระทมใจ ยังมิหนำซ้ำว่าด่ากระดูก หาว่าถูกพ่อแม่รังแกได้ แต่ชาวเราเนาเขตประเทศไทย คงจะไม่พบปะขอประกัน เพราะพระราชบัญญัติอุบัติแล้ว เหมือนดวงแก้วส่องสว่างทางสวรรค์ บังคับให้ศึกษาทั่วหน้ากัน พระคุณทันข้อนี้ไม่มีเทียม ที่สุดนี้ชาวเราน้อมเกล้านบ พระจอมภพภูบดินทร์พระปิ่นเสียม พระปลุกใจไทยทั่วตั้งตัวเตรียม ทุกอย่างเยี่ยมยิ่งคุณวิบูลย์เอ่ย